พี่จะต้องชอบชื่อห้องที่ผมตั้งให้แน่นอนเลยพี่
มึงเปลี่ยนเลยสัตว์เด็กๆมันก็พิมพ์อีก
เอ้ย
รำคาญด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมย่อขยายตัว
แล้ว ช่องกูจะโดนอีกไอ้เหี้ย
อ่าก็ได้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 ได้ได้ได้
เฮ้ยผมไม่ทำตัวเตี้ยแล้วเดี๋ยวแม่งไม่ถึง
เออรอบนี้ไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเตี้ยเกิน
แล้วแว่นน่ะ ไหนดิ
ใช่เอาเมื่อกี้ที่มีคิวขึ้นมา
เฮ้ยวางทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของ
แย่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายไปไหนวะ
มาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
คุยกันต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
แย่มากครับน้องๆ
ไหนนะเนี่ย
เบื่อพวกมีแฟนว่ะ
เออเบื่อ
แม่อะไร
เฮ้ย
พวกมี
เหม็น
ใช่
แฟนว่ะ
เหม็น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 
ใช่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 
ไอ้พวก
เออ
ใช่ใช่
เอาแฟนมาอวด
เดี๋ยวเนี่ย
ใช่
ว่ะ
เออเบื่อว่ะ
บอกบอกไปดิบอกไปดิว่าเราเป็นอะไรกัน
เบื่อจริงๆเลย
เห็นไหมเห็นไหมเป็นเพื่อนกันเห็นไหม
ไม่สนไม่สน
อะไรอะไรอะไรนะ
เป็นเพื่อนกันก็กิ่มจ้อกันได้
ถึงจ้า
ไม่รู้แหละ
ใครเขาพาหนุ่มชาชาชาเข้ามาเล่นในเกมด้วยเนี่ย
ไอเชียทางขวานี่ปะไอ้โบยเนี่ย
<laughs> บอย
บอย
โบยพูดพูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำต้องทำมือด้วยไอ้เหี้ยโบย
ผม ผมช่วยพวกพี่ได้ผมเป็นทุกอาชีพเลย
เด็ก
เคยเหี้ยนะ นี่กูเป็นแอดเซลแต่ถ้าเจอหมีกูวิ่งคนแรกอะ ไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะกูสร้างห้องละ
เอ้า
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 พี่เขาสร้างห้องกันแล้ว
เออ
เฮ้ย
เออผิดแชทปะเราอะ
กูเหี้ยเข้าห้องมึงไอ้สัตว์
เออ
ห้องซึ่งห้องอัปรีไอ้สัตว์
เอ้ยทุกคนเขาเขาชอบใจห้องนี้กันใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขามากันสี่คนแล้วเนี่ยขาดใครอีกสอง
เอ้ยออกออกเลยออกเลยออกเลยห้องอัปรี
ออกออกออก
ออกอะไรไม่ออกมานี่
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงก็บักเอะเดี๋ยวมึงเชื่อดิเข้าไปเดี๋ยวก็บักไอ้บอมไอ้บอมบักเอะดูเลย
มานี่
ห้องน้
ไม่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 มาไม่มาเกมดีแล้วเกมดีแล้วเกมดีแล้ว
ไม่บักหรอก
โหลโหลต้องเข้าห้องไหน
เขากู เขาอยู่ ในนี้กันสี่คนแล้วเนี่ย
single player
อะไรวะไอ
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไอเชี่ยชอบฮีฮีฮีทำไมชื่อห้องมัน epic จังวะ
แน่นอนเลย
จริง
มันอ่านว่าไอเชียฟ้าโชฟี่
ใช่
อ๋อ
โชฟี่เหี้ยเลย
มึงอ่านดิเห็นป่ะโชฟี่นะ
โอ้ย
ไป โอ้โหไอ้เชี่ยแต่ละคนนี่เหมาะกับการเดินป่าชิบหาย
สวัสดีครับ
โดยเฉพาะผมนะพี่เป็นทุกอย่างเลยวะ
แม่งเป็นทุกอาชีพรวมกัน
พี่อยากได้วีอาร์ใช่ปะอยากเล่น วี อาร์ ใช่ปะก่อนนอนพี่มาห้องผมได้มามาเต็นท์ผมได้ผมมี วี อาร์
ขอให้มึงรอดกลับบ้านกันแล้วกัน <laughs> กับทริปนี้
ไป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 กดไลค์กดไลค์กดไลค์อย่าลืมกดไลค์
ไป เดินป่าดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์
ชื่อเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันใครเป็นใครไม่รู้
เออกดไลค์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 
เดี๋ยวไม่ก็เปลี่ยนอีกอะ เปลี่ยนชุดอีกอะ
เฮ้ยไอ้อ้วน
เฮ้ย
เลิกคุยกับสาวแล้วมากดนี่วะ
นี่มันโหน่งชาชาชาเวอร์ชันปลอมตัวนี่หว่า <laughs> เวอร์ชันหัวเล็กด้วย
โถ่ใช่ใช่ใช่
ดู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 
แป้ง
ดูคุยเพลินคุยเพลินคุยเพลินติดหญิง
แป้ง แป้งทุกคนมาแล้วแป้ง
หายไปแล้ววะพี่
กูพูดสังเกตนะไอ้เช่นนี่ใครเนี่ยไอ้ไอ้บอมเหรอ
บอยอะนะพี่
คุยกับหญิง
บอยอ่ะ
ไอ้เชี่ยบอม
เออ
นัดกูมาวันเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
นัดกูมาวันเนี้ย
เออ
เอาพร้อมแล้วนะทุกคนแป้ง
เอาละ
แป้ง
แป้งทุกคนพร้อมแล้วแป้ง
ล่าสุดปิดหูไปแล้วพี่
แป้ง ไอ้อ้วน เฮ้ย
อ่ะไม่ชอบเลยปะคุยกับผู้หญิง
โอ้
ไม่ชอบเลยวะ
จริง <laughs> เชี่ย
ไม่ชอบ
อย่าลืม dislike คลิปนี้นะครับ
อย่าลืม dislike คนละสองที และกดไลค์คนละสามทีนะครับ ขอบคุณครับ
เสียงเราสะท้อนป่ะทุกคนอ่ะหรือว่าแบบพูดแล้วเสียงสะท้อนกันไหม
ไม่ต้องมาอ้าง
ก็
ไปคุยกับหญิงมาดิ
ไม่ใช่ห้องน้ำมา
ไม่เชื่อในหลักฐานถ่ายไว้ดูเลย
อ่ะท้อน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 
เราจะฉีก
เดี๋ยวๆ อะไรวะเนี่ย
เกลียด
แย่แล้ว
พร้อม พร้อมครับ
เออพี่เวน
เอาอะไรเมื่อทุกคนพร้อมแล้วแต่กูไม่พร้อมนะ
พูดมากกว่าไอ้หนวดกดดิ
โอเค
โอเคครับ
โทษครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีของให้เยอะด้วยว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมีของให้เลือกเหรอคืออะไรวะ
เชี่ย เอาขวานไปปาใส่หัวพี่เท
คืออะไรอะครับ
อาหารเอาอาหารไปเท่า
มดีกว่า
อ่ะไปดี
ไหร่ดี
โอ้
อะไรไปดี
อ่าน้ำ
นี่เราจะไปแคมปิ้งใช่บอ
ของแคมป์แล้วก็ item เอ้ยเอาทิชชู่ไปดีไหม
เอาทิชชู่ไปทำไมวะ
เอ่อ
<laughs> ไปแปลกนะ
เอาไปซับน้ำ
อ๋อกระเป๋าเราอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า
ใช่
ใช่
หุยพี่ พี่ดูในหมวดดิ้งอยู่วะพี่ แล้วดูกระป๋องที่สาม
ไหน
ผมจะเอาเยอะๆเลย
อุ้ย
อู้
เฮ้ย
ว่าไปอันนี้ของ
อู้
เอาไปแบบ
ชอบ
อู้ของ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ
มหาศาล
ของชอบอะของชอบ
โอ้ช่วงนี้เด็กบ่อย
โอ้เด็กจนอ้วนแล้วเนี่ย
เอามีน้ำแข็งอ่ะ
ทุกอย่างของกูนั้นเอาออกไปได้หมด
นี่ทุกคนใส่ของแบบระมัดระวังนะ มันมีกระเป๋าเต็มด้วย มีน้ำหนัก
ไม่ไม่ไม่เบียร์
กูเอาทุกอย่างออกหมดแล้วแล้วกูเอา
อืม
<laughs>
ใส่ดับเบียร์ไปไปก็พอละ
มันมีมันมีไอ้นี่นี่หว่า
ไม่ว่าต้องปาใส่หัว
มันมีน้ำหนักนี่หว่า ต้องคอย balance เดี๋ยว
ใช่ ๆ
เอาเบียร์ไปสักหกกระป๋อง
ใช่
พวกมึงแดกกันคนละป๋องพอละ
เอ้ยไม่ต้องหรอกกูไปแล้วยี่สิบเอ็ดอัน
พี่เฮ้ย
เอ้ยพี่
พี่เอาไปเยอะกันจังอะ
โอ้โห
พี่เอาไปเยอะกันจังอะ ผมเอาไป สามสิบเอ็ด อันน่ะ
ขี้เหล้าอ่ะ
พี่
โคตรแย่เลยวะ
กูเอาแบบป๋องไปด้วยอะแบบขวดไปด้วยอะ
ชีช เฮ้ยผมเอาไปตกปลา
พี่ผม
ไอ้บ้าเอากลับแก้มาเดี๋ยวกูเอานั่น
พี่
<laughs>
เอง
พี่กระเป๋าผมเต็ม ผมเอาเบียร์ไป สามสิบเอ็ด กระป๋อง <laughs>
โอ้ยพวก พวกติดเบียร์ พวกติดเหล้า เออเราต้องเอา cooler ไปด้วย ใช่ เอา เศษผ้าหนังสือ นั่นนู่นนี่ เอาไว้ให้หมดเลยไอ้เปรต เอาส้อมไปด้วย
ผมว่าจะ
โอเค ไปผมพร้อมละ
ผมเอาไปแต่ต
อาไอ
เอา
ผมเอาไป ผม
เอา
เอ้ยบอมยังไม่เสร็จเลย
เอาไปแต่ของจำเป็น
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
อุ้ยเอาใหม่ไหมเริ่มใหม่ไหมเกมอ่ะ
เฮ้ย
เออเริ่มใหม่ไหม เริ่มใหม่ไหม จะได้เปลี่ยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยละ
ชื่อห้อง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรชื่อนี้แหละดีสุดแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มี fight mode ด้วยมีการต่อสู้
ฟาด สปรินต์
เฮ้ย
ไหน
ไปหมดเหรอ
เอาละง่ายๆคือกฎของการ
อุ้ย
เดิน
โอ้ยได้เวลาเลยจัด
พูดเลย
ขอหน่อยเถอะไอ้เปรตเอ้ย
มันไม่ใช่
โอ้
survivor เกมไอ้สัตว์นี่มันแคมปิ้งไปแล้ว
ขอ อ๋อโอเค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 
ไม่ไม่ปลอดภัยเหรอวะ
แค่มันหยิบขวานได้กูก็พร้อมเลยสัตว์มาดิ
นี่กฎของการเดินป่า
ครับผม
อย่าไว้ใจเพื่อน
เฮ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
ไปเราไปข้างหน้าดีกว่าแคมปิ้งไงทุกคนต้อง
อุ๊ย
ใครทำ ใครเป็นฆาตกรอ้อแป้งเป็นฆาตกร
ไม่ต้องไม่ต้องไปอะ ไม่ต้องไปอะ
แป้งเป็นฆาตกร
พี่ผมโดนไอ้โม่งฆ่าผมโดน
ได้เหรอค่ะ
ผมโดนไอ้โม่งฆ่า
สมาชิกเราก่อน
ผมได้ข่าวเหมือนเมื่อกี้พี่เทมจะฟันพี่เบนนะ แต่ทำไมมัน
เออไม่ใช่
กูไม่ได้ไป
โดนผมวะ
แป้งแป้งทำแป้งทำข้างหน้านี่เหมือนจะมีทางไปต่อนะเอ้ยจริงๆแล้ว
ไหนละ ไป
อุ้ย
เขาบอกว่า
อะไรวะ
ไอ้กันดิ
มีกด M
เอ้ยฆ่ากระต่ายได้
นี่ไง
เฮ้ย
เปิดแมปได้
เปิดแมป
ได้เนื้อมา
กด M แป้ง
ว้าว
อู้เราจะไปอยู่ไหนดี
แป้งพี่ พี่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 แป้งแป้ง
ฮะ
แป้งแจกกระต่าย
เชี่ยปอบ
ตาย
โอ้โหผีปอบ
ได้เนื้อมาแล้ว
ไป แล้วไปละ
Holy shit
ตอนนี้เราอยู่ที่ start start start
โอ้
start start อะไรสักอย่าง point อะ
Starting point โอเค
อ๋อเออเราจะใช้
ไอ้เชี่ย
ไปครับ
เราจะไปไหนดี
ขึ้นขึ้นไงวะ
แคมป์โซนหนึ่งก่อนไหม
เอ่อ
ได้พี่มัน
เราต้องไป
แคมป์โซน
อยู่ไหนอะ
เที่ยง
หนึ่งเหรอ
ขึ้นไงอ่ะ
กันอะ
ว้าวโคตรไกลเลยเวน
อ๋อ
โอ้โหพี่
ต้องเดินตรงไปเรื่อยๆอะ
ใครไปถึงที่หลังทำเล็กไปละ
ก็ไปอ่ะ
หาเข้าไปดี
ไปก่อนเหนื่อยๆนะวิ่งเหนื่อยๆนะ
ไม่สนไม่สนไม่สนไปแล้วไปแล้ว
คุณไม่รู้เรื่องอะไรแล้วการอยู่ในป่าเราจะออกอย่าออกกำลังกายเยอะอะไรวะ
เฮ้ย พี่เบน พี่ พี่เบน
อะไรวะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
บอก
เฮ้ย
มีหัวด้วย
ระวัง มีหมีเดินไปเดินมา
หัวหมี
หมี
ไม่หมีเหรอ
ใช่ระวังหมี
มันบอกว่าระวังนะมีหมีกินข้าวอยู่
ระวังหมีนะ หมีเป็นสิ่งที่อันตรายนะระวังนะ
หมีเขา
เดี๋ยว
ระวังเพื่อนกันเองน่าจะดีกว่า
ระหว่างอยู่กับหมีกับอยู่กับคนผมอยู่กับหมีดีกว่า <chuckles> อย่างน้อยหมีมันค่อยๆแดกผม
เฮ้ย
เฮ้ยแอทแทก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะ
เชื่อแล้ว
ใครต่ออยู่วะเนี่ย
ใครเป็นฆาตกรวะ
ใครใครวะใครวะ
เนี่ยเลือดก็ไม่เต็มเนี่ยเดี๋ยวก้านคอ
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
โอ้ยแม่เย็ดไอ้เหี้ย
ให้เนี่ย
<laughs>
มันมันเอาขวานออกมาไงวะ
แม่งฆ่ากันเป็นเรื่องปกติ กด F พี่กด
กด
F กด F
กด
เอฟ
F พี่
F
เฮ้ย
ใช่
อ๋อ
มันปาขวานได้ด้วยเหรอ
เชี่ย
อืม
พี่เบน
อืม กูนี่ให้กูเดินดีๆก่อนนะพี่อ้าวแล้วกู
เอาละพี่เราจะไปไหนนะ
อ่ะกูตายกูมาเกิดนี่เลย
อ้าว
เอา
อ้าว
<laughs> พี่
โอ้อยู่
ไปไหนอะ
เบนกด give up
นู่นเลย
ชิบหาย
<laughs>
ฆ่ากูทีหนึ่ง
ใช่
อ้าว
แต่กดจีนะ
มีคนกด give up อ่ะรอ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 มีคนตกรถมีคนตกรถ
นี่เราจะไปไหนกันนะพี่
ไอ้ฟ้ากูหมั่นไส้หน้ามึงว่ะไอ้เหี้ยไม่โดน
<chuckles>
เข้าขวานหาย
<laughs> สัตว์เลย
เอาขวานหายเลย
ไอ้เหี้ยฟ้ากูหมั่นไส้หน้ามึงว่ะ
ได้ได้ละ เจอขวาน
เออ
แล้วเมื่อกี้ข้าวไว้ตรงไหนครับเนี่ย
ชุบผมดี อย่าลืมชุบผมด้วยเออ
โอเคโอเคชุบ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 
ไอ้พวกเด็กเชี่ยฆ่ากูมึงเล่นกันไม่ได้กันมาไม่จะดึกก็ได้
เออว่ะเออว่ะเชี่ยแม่งมืดแล้วนี่ว่ะ
ไปเลย รีบๆไปที่ ที่โซนเราเลย
แคม
ขวาน
ดึกๆมีอะไร
แคมแคม
หาย
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไปแล้ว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 
ไม่ต้องเอาขวาแล้วพี่แป้ง
เอ้ย
เฮ้ย
มาเลยมาเลย
วิ่ง
ครับเอาดิพี่สร้างโต๊ะครับก่อน
อุ้ยมีงู
กระโดดข้าม เฮ้ยจะมาเฮ้ย
ไหนมีงู
ปึ๊บ
งูงู
ด้วยเหรอ
เฮ้ยงู
นั่นหน้านั่นอะไรงู
เฮ้ยงู
เฮ้ยงู
เชี่ยกลัวงู
เฮ้ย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 
เฮ้ยงู งูไอสัตว์งู
โอ้โห
โอ้ยืดยืด
อาดามมาเร็วๆมันต้องเดินอีก
ไปไปไปจะจะจะ
ไป
สักไกลเลย
ตกข้ามละ
เฮ้ยฟากมันไส้หน้าว่ะ ไม่โดน
เย้
ไอ้โดนด้วย
ฆ่ากันดิโอ้ย มาก่อนมาก่อน
เออ
จะดึกแล้วเนี่ย
อย่าลืมช่วยผมด้วยนะเดี๋ยวผมกลับ
เออ
เต็นท์ยังไม่ได้สร้างเลย
ไปเกิดด้วย
เออกูชุบชุบแป๊บชุบแป๊บ
เออ
เฮ้ยมีกระตุ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
ถึง
ยด้วยกระตุย
แล้ว
แล้วถึงแล้ว
ไหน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 
วันนี้แหละเราจะพักเต็นท์ตรงนี้
เย้
ดึกพอดี
เย้
มาแล้วดึกพอดีเฮ้ยเปิด inventory
นี่ก่อนถางป่าก่อน
เออ
ทางทางก่อน
ไม่ได้
ถางได้ด้วย
ถางป่าก่อน นี่ไงถางเอาหญ้าออกก่อน
เฮ้ย
ไงวะ
เชี่ยมืดจัง
เอ
เคลียร์พื้น้ที่เคลียร์
ย
พี่
พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนใช้ได้ขุดตรงนี้หน่อย
ผมผมจะกาง
กด
อุ้ยโคตร
เต็นท์นะ
กดกดกด
สวยเลยน้ำตก
โอ้
ไหนพี่
ไหน
ไหน
อุ้ยวิวสวยจัด
ไหน
กูจองตรงนี้แล้วไม่ต้องเลย
โอ้
อะไร
โห
กางเต็นท์ก่อน
เฮ้ยพี่แข่งกันเวลาใครจะได้ เออ
กางเต็นท์ไงวะแล้วมันจะมาฆ่ากูอีกแล้วไอเวรเอ้ย
ผมชนะ <laughs>
อื้อ
เออ
อ้าวบอกไม่เกิดเหรอ
ชุบด้วยชุบด้วย
อ่ะกูไม่ช่วยบอม
ลาลาลา
เอา
รู้ชุบ
ยังไม่ได้ชูผมเลยพี่
<laughs> ไม่ได้ชุบ
โอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
โอเคโอเค
อ๋อนี่ไงมันกางเต็นท์
กางเต็นท์แล้วอะ
เข้าใจ
นี่ไง
เออกางเต็นท์ไง
เฮ้ย quest complete อะ
โอเคกูเริ่มกางละ
สร้างไงวะ
มีแต่ไอ้พวกกากเท่านั้นแหละที่ไม่ยอมกางเนี่ย
มึงมึงตั้งสักกลางเลยตั้งริมริมดิวะ
ไม่ตั้งเว้ยที่นี่เป็นสถานที่ของข้า
ให้เพื่อนๆได้ใช้งานบ้างมึงบ้าหรือเปล่า
หุบปากไอ้พวกกาก นี่แล้วก็
แต่ผมไม่ไหวแล้วว่ะผมขอสักกระป๋องหนึ่งก่อนแล้วกัน
ปักหนึ่งที
เออใจเย็นดิป้าตั้งเต็นท์ก่อนเดี๋ยวเรามานั่งดิ้งกัน
ปักสองทีเฮ้ยฟ้าไอ้เชี่ยมาช่วยกันก่อนบ้าปะเนี่ย
กางเต็นท์ยังไงอะ
ไม่ช่วยหรอกนะ
เอออ๋อนี่ไงเจอแล้วโหเจ
<laughs> ไม่ช่วยหรอกนะ
มันแดงแดง
เจอแล้ว
โอ้นี่ไง
ทำไมวางทำไมวางไม่ได้เป็นสีแดง
เฮ้ย
อ๋อต้องวางนี่ก่อน
เยี่ยมผมนอนได้แล้วแต่ผมไม่นอนหรอก
เสร็จแล้วโว้ยโอ้ยไอ้เชี่ยทำไมยากขึ้นวะ
นี่วางวาง
วางไงเนี่ย
ยากขึ้นเต็นท์
วิทยุ
โอ้
กู
แล้วเข้าไงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยใครเปิดอะไร
เดี๋ยวนะ
ผมเอาเพลง
เดี๋ยว
ใครเปิดเพลง
มาเปิดด้วยพี่
นะขอขอหาวิธีตั้งเต็นท์ให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เชี่ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ
เออ
เป็นไง
ตั้งเต็นท์ไม่ได้
หล่อแม่ง
เออพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไร ทำอะไรพี่ทำอะไร
<laughs> ชุบกูด้วยไอ้สัส
<laughs> เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชุบพี่เบนไม่ใช่จะไม่ใช่จะตี
วะ
ผมปักเสาเต็นท์อยู่แป๊บนึงโอเคพี่เบนพี่เบนลุกขึ้นมายังยังนี่หว่า
ชุบกู
ชุบแล้ว
ชุบเชี่ยอะไรอ่ะ
นี่ไงชุบแล้วไอ้อ้วน พี่ ข้างเต็นท์ผมมันมีหัวกะโหลกหัวกะโหลกกวางอยู่อ่ะมันช่างเป็นลางดีเหลือเกินหรอพี่ <laughs> บางทีมันอาจจะเป็นของสัตว์แถวนี้ก็เป็นได้นะ
เอ้าแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
กด
เฮ้ย
แล้ววาง
เฮ้ยไฟฉายกด
ไฟฉาย
L อ่ะ
<coughs> กด L ใช้ flashlight
เฮ้ย
เอ้าแล้วผมปักไปที่เดิมเลยนะ
เจ๋ง
ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับเนี่ย
เออช่วยส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อยดิ
เอ้ยปักเต็นท์ก่อน
อะไร
เอาตัวเป็น
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ประโยชน์หน่อยดิส่องไฟดิ
อันนี้ใต้เต็นท์
เฮ้ยใครเครื่องเก่งเก่งอ่ะแจ๊
ไอเชี่ยใครมาตั้งเต็นท์หน้าหน้า
ใครตั้งเต็นท์
หน้าเต็นท์กูนี่มันเวลสุดสวยแล้วนะเว้ย
ให้หน่อย
ออกไป
ไอ้พี่พี่เอาห้องผมเป็นวิวสุดสวยไปก่อนแล้วกัน
เอาใหม่เอาใหม่ให้หมด
ไอเชี่ยถอนถอนแม่ง
เฮ้ยมันลือเต็นท์ยังไงอ่ะแป้ง
กด R กด R เพื่อหยิบ
กดอาอาค้าง
กด R ค้างเพื่อหยิบไอเชี่ยฟ้าไอสัตว์กูจะรื้อเต็นท์มึง
พี่เฮ้ยพี่พี่พี่เทมมานี่พี่เทมมานี่
<chuckles>
พี่เทมมานี่พี่เทมมานี่แต่พี่ตามผมมาพี่เห็นนี่เปล่า
อะไรอะไร
พี่เห็นหมุดเปล่า
เห็นมุมเดียว
เออหมด
เราสามารถขโมยหมุดชาวบ้านได้พี่
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย เชี่ย
ไม่ขโมยได้หรอ
แล้วตอนกลางคืนเต็นท์เขาก็จะบิน
<laughs> เออว่ะ
เต็นท์เต็นท์ลอยสัสเนี่ยการที่ผมนอนอยู่ตรง
ได้เลย
เอา
กลางอ่ะมันเป็นหลักประกันว่าผมจะปลอดภัยจากหมีไว้ไอ้พวกนอนรอบๆมึงโดนแทนกูแน่นอน
เรา <coughs> คืนนี้เราอยู่นี่ก่อน
เออไม่เป็นไรละมันมันจะเช้าละ
คืนนี้เราไม่ต้องนอนแล้วเอาจริงอ่ะ
เราไม่ต้องนอนแล้ว
สร้างจนเช้า
เฮ้ยเราอยู่นี่สักอีกคืนนี้อุตส่าห์ส
เฮ้ย
โอ้โห
ร้างแล้วเว้ย
อาหารจะหมดเลย
เฮ้ย
กระต่ายกระตก
เชี่ย
ผมวางที่นอนแล้วว่ะ
กระต่ายนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอสัตว์กระต่ายตัวนั้นนะกูเห็นมึงวิ่งไปมาหลายรอบแล้วไอเชี่ยมันนี่ดิ
หิวน้ำหิวน้ำเดี๋ยวก่อน
ไม่กระต่ายก็เพื่อนนะข้างๆเนี่ย
เฮ้ยผมนอนแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบดียังไม่ตั้งเต็นท์เลย
เอ้ย
เมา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 
ดีนะเป็นคนที่เอาอาหารมาเยอะ
ดกไปสองสอง
พีช
นี่ไอ้ก่อนตั้งไม่เป็นได้ไง
อ๋อ บอม
ใครชื่อบ่อยอะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วขโมยปักหมุดของใครไปของบอมนี่เอง
ผมตั้งได้อะ
เดี๋ยวนะไอสัตว์ใครแม่งขโมยหมุดกู
ใครเอาของผมไปวะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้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 
ไอเชี่ยฟ้ามึงปักเขาที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ไอ้ก่อนก็ทำเงี้ย
ผมขโมยไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเต็นท์กูบินไอเชี่ย
อ่ะผมปักไว้นี้แล้วกัน
แล้วก็หมุนไง เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ผมปักเองไม่ได้อะพี่ต้อง
ฮะ
เนี่ย
ว่านี่ไงได้ละ
ฮะ ทำไมผมทำไม่ได้วะ
มึงปักคืนเดี๋ยวนี้เลยมึงปักคืน
มึงปักอะไรผิดหรือเปล่า
ผมปักแล้วผมปักแล้วผมปัก
เดี๋ยวนี้เลย
ทำไงต่ออะ
แล้วเนี่ย
ปักปักเสาเสร็จแล้วเอ๊ยเต๊ะ
เฮ้ยพี่อีกสองอันผมไม่ได้เอาไปนะ
เสา
ปักเสาแล้วปักหมุด
ไอสัตว์กวนตีนและไอเชี่ยฟ้า
อีกสองอันผมไม่ได้เอาไปอีกสองอันผมไม่ได้เอาไปจริง
ปักหมุดยังไงอะพี่
ปักหมุดข้างๆอ่ะเอาหมุดมาใส่ตรงนั้นอ่ะ
ใครแม่งเอาหมุดกูไปวะไอ
ตรงตรงเชือกอะ
<laughs> วุ่นวาย
เหี้ย
ใช่
ชิบหาย ไปดูให้หน่อย
หืม
ใครก็ได้ที่เก่ง
ไหน แป๊บหนึ่งมีตอกหมุดอยู่
บ๋อยบ๋อย บ๋อยคือใครอะ
ใครมันเอาหมุดกูไป
ๆตอกหมุด
ใช่ผมเอง
วะ
เนี่ย <unintelligible> ยังไงต่อบอม
พี่ เอาเต็นท์น่ะมาวางอะเต็นท์เหลือง
<sighs>
พี่ไม่เห็นวางเต็นท์ได้เลย <chuckles> หมุนทุกรอบแล้วนะ
พี่แป้งต้องวางพื้นก่อนนะพี่
ๆเออ
วางพื้น นี่ไงวางพื้นแล้ว
ใช่มันจะเป็นพื้นนะพี่ที่ไม่ใช่รูปเต็นท์สีเหลืองอะ
ลองหมุนดูดิ
เออต่อละ
วางพื้น
ใช่พี่มันจะชื่อว่าอะไรวะ
หมุนดูก่อนดิแป้งเรา
สักอย่างหนึ่ง
อย่างพี่ลองเช็คดีๆมันจะมีเสาใช่ไหมสองเสาแล้วก็มีพื้น
หมุนอ่ะ
พี่ก็ต้องไปหาที่โล่งๆ
เอาเต็นท์เอาเต็นท์เต็นท์แบบกดตัว E ที่เต็นท์อ่ะแล้วก็เอามาวาง เราหมุนหมุนดูอ่ะ
จริง จริง
ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนที่เพราะเมื่อกี้พี่วางแถวนั้นก็ไม่ได้ไป
อ้าวเหรอ
ใช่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 
อืม
เออที่ผมก็ก็ไม่ได้เมื่อกี้อะผมวางไม่ได้อะ
อู้
โอ้
ใช่
ได้เวลานอน
มาก่อนจะได้เต็นละ
จะเช้าแล้ว <chuckles> ยังไม่ได้สร้างที่ <chuckles> รู้แล้ว นี่เลย นี่เลย
อ่า
ตรงกลางไปเลย ให้มันจำไม่ได้
ได้นอนแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งนอนดิเบียร์ไงพี่เบียร์
เต็นท์
นะ
เอ้ย
เออพี่ซะหน่อยซะหน่อย
เออไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ซะหน่อยซะหน่อยโถนานๆทีได้ออกมาเที่ยว
เอาหน่อย
สักหน่อยสักหน่อย
แป้งแป้งทำเต็นท์เสร็จเช้าอ่ะดิ
<laughs>
เอ้ยทำเชี่ยเลย
มูฟมูฟมูฟ มูฟมูฟ
โคตรแย่
เฮ้ยเอาเนี่ย
เฮ้ยแถบครับ
เฮ้ยค้าของได้ว่ะ
คราฟของได้ด้วย
เอ้ยอย่าไปตกปลาว่ะพี่
เฮ้ยพรุ่งนี้ก่อน
เดี๋ยวตกปลาเอ้ยจริงๆมันมีสถานที่ตกปลาด้วยนะเว้ย
เอ้ยอย่าไปตกปลาว่ะ
อืม
กระโดดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ก็เหี้ยแล้วผมตายแล้วเว้ย
บอมอยากเป็น Aquaman เลย <laughs> บอมเราจะเป็น
อ้าว
Aquaman เลยนะถ้าเราโดดลงไปเฮ้ยมันขโมยเสาเต็นท์ได้ด้วย
โอเค
ไอ้เชี่ยอย่าขโมยเสาเต็นท์กูมึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ย ได้แล้ว ๆ เย้
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชิวๆประมาณสี่สิบนาทีได้
ในที่สุด
อ่า
เฮ้ยต่อหน้าเลยนะเนี่ย
อ่าเยี่ยมเต็นท์เต็นท์กูเสร็จแล้ว
เฮ้ยบอมมันนอนด้วยกันได้ไหม
เฮ้ยใช่หรอ
เฮ้ยบอมเรานอนด้วยกันเถอะ <laughs> ลองสิบอม
ไปดิ
เฮ้ยบอมนอนด้วยกันเถอะ
เฮ้ยหิวน้ำหิวน้ำกินเบียร์
พี่เบนท้อแท้กับชีวิตเหรอนั่งมองกองไฟพี่
เออกระเดือกอืม อ๋อสุดยอดเลยว่ะพี่ไอ้เหี้ย
ทำไมหน้ากูมันเทาๆวะอ๋อกูจะตายนี่หว่าไอ้เชี่ยเอ้ย
โคตรเจ๋
<laughs>
เอาไหมพี่เดี๋ยวผมช่วยใช่ไหมพี่
เหมือนหน้า
อย่าพึ่ง
มันนั่งมันนั่ง
ผมช่วยให้
อย่าพึ่ง
กดกดอะไรนั่งอ่ะพี่เบน
ตาย
ไม่รู้อ่ะมันมีให้อ่ะเมื่อกี้
อ้าว
เมื่อกี้น่าจะกดตรงแคมป์ไฟไหม
โอ้ย
เออได้ก่อนน้ำไม่ต้องแดกแดกเบียร์ดีกว่านี่แหละเป็นไง
หรอ
<chuckles>
ชีช
ถึงความยั่งยืน
เอาดื่มดื่มดื่ม
โอ้ยเย็นเย็นเจี๊ยบ
เอ้ยเป็นขวดดีกว่าโอ้โห
อ้า
โอ้เย็นเจี๊ยบ
สดชื่น
คน
เย็นเจี๊ยบอาตัวบาครับถึงสิบแปดกันหรือเปล่าถึงสิบแปดกันหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยฮะ
เออผมสามขวบครับ
ผมผมไม่ดื่มหรอกผมดื่มน้ำ
<chuckles> ผมสามเดือนน่ะ
ตามความคายออกมาคายออกมา
อะนะ
<laughs> ถ้าคายออกมาได้นี่แปลว่ามันยังแดกเยอะจริงๆอ่ะ
พี่
นั่งไอเดียบอมไอ้เชี่ยไข่ออกแล้ว
ไอ้ จุดไฟจุด
อ่า
ยูส้นตีนนี่ปิดไปดิไอ้เชี่ย
ไม่ใช่สติ
มึงนกกูชิบหาย
เออ
เฮ้ย
ถ้าทำอะไรได้บ้างวะ
เราสามารถที่จะ
ไม่พูดอะไรเปรต
อ้าวไม่นะ <chuckles> กำลังนึกอยู่ <laughs>
เหยื่อแม่มึง
เฮ้ยมันมีปุ่ม save ด้วยเหรอ
กำลังนึกอยู่ มันสามารถปิ้ง Marshmallow ได้ด้วยนะพี่เมื่อกี้
มันไม่มีอ่ะกูไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
โธ่ เศร้า เราเอาเบียร์มา <laughs>
มีแต่คน มีแต่คนเอาเบียร์มา
ไอ้วันแรกๆพวกเราอาจจะเป็นเพื่อนกันวันหลังๆไม่มีเลยเด็กแม่ง
กูจะแดกหน้ามึง
เดี๋ยวมึง <laughs>
<chuckles>
เออขำแห้งขำ
แล้วของมึงก็คือหา
แดกกันเองนี่แหละ
แห้งขำแห้งนะขำแห้ง
อ่าเราไม่มีอะไร
วันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกันแต่วันหลังเสาเต็นท์มึงอาจจะหายไปก็ได้นะ
ใช่แล้วอ้าวกูขึ้นไม่ได้ละไอ้เชี่ยอ้าติด
ทุกคนอย่าลืมนอนกันนะ
เพราะฉะนั้นก็เปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> หยอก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 ลุกขึ้นมาพูดเร็ว
เออกูไปไหนไม่ได้
ช่วยผมเลยเออเฮียดูผมที
โอ้ยเฮีย
ทุกที
ไม่ได้
พี่เบนแป้งเป็นฆาตกรแป้งฆ่าเราสองคน
ตายเรียบครับ
อะไรไอ้บอม <laughs> กูนอนดีกว่า
ช่วยด้วยชุบกูเหลือสามวิแล้ว
คืนนี้ต้องเอาแรงก่อน
เฮ้ย จุดไม่เจอ คุณไม่เอา
เรียบร้อยไอ้เปรต
เอาไปอ่ะ
เฮ้ยพี่ ของยังอยู่บานเลย
ไอ้เชี่ยกูเห็นว่าเมื่อ
อ๋อเหรอ
ปิดปิด
กี้มึงมึงทีแบ็กกูไอ้สัตว์ฟ้าฟักตูดเลยไอ้เหี้ย
เอื้อ
นอนได้ไง
เมื่อกี้มึง
<chuckles>
วะ
ทีแบ็กกูใช่ไหมไอ้เหี้ย
พี่ต้องพี่ต้องวางไอ้นี่ก่อนนะ
เอื้อ
sleeping bag อะ
ข้างล่างนั่นน่ะเป็นเหมือนเป็นที่ตกปลาเลยวะ
สุดยอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะออดออด
เออผมหิวข้าวอ่ะโซที
หิวหิวข้าวไง
อ๋อ
ของเหรอ
ดูดิน่ะ
ไม่นะ
มันเป็นที่ตกปลาเว้ยข้างล่างอ่ะมีมีใครเอาเบ็ดมาไหมผมเอาเบ็ดมานะ
ขอกินกับแกล้ม
เอามาเอามา
กูไม่ได้เอามาเดี๋ยวกูคาบออก
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
เอามาเอามา
ครับได้ด้วยเหรอ
เอามาเอามาเอามา
ใช่ครับไปด้วย
ครับได้ครับได้
ครับได้
เย่
มันเดินทะลุไม่ได้เหรอ
ต้องต้องเอามีดมานะ ไอ้มีดสั้นนั้นน่ะ ถ้าไม่เอามาคราฟไม่ได้
เออ
ผมลองบ้างดีกว่า
ไปหาของมา
เฮ้ยผมไม่มี
เราออกเดินทางไหมเราเราทิ้งแคมป์ตรงนี้ไหม
แป้ง
เมื่อไหร่มันจะเช้าวะพี่ เราต้องนอนกันทั้งหมดไหม?
กูคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเช้า
แป้ง
อืม
เนี่ย
แป้ง
เรานอนไหมพี่
ครับผม
หรือเราจะเมา
พี่ว่ากดนอนเลย
เฮ้ยพี่แป้งไปคุยกับสาวเลยเลยเลยยกเต็นท์ยก
กันก่อนดี?
ไม่ใช่
เต็นท์ยกเต็นท์กลับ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 
เฮ้ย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 
ไม่ใช่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กำลังนอน
ออกเต็นท์ออกเต็นท์
เผาเต็นท์แม่ง
อะไรวะมันบอกว่าอะไร
คุยกับสาวเหรอคุยกับสาวเหรอ
ไม่ใช่อ่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดน
คุยกับสาวเหรอ
ไม่
อะไร
ระวังโดนผมนะพี่
นี่ไงปลาหินปลาหินอ้าอ่านี่ผมเอาซ่อมมาสำหรับทุกคนหนึ่งสอง
<chuckles> โดนลูกหลง เฮ้ย กับดัก
<chuckles>
สาม สี่ ห้า ห้าดิไอสัตว์ ห้าอ่าแล้วอันสุดท้ายก็ของผม เอาไปกินอาหารกันนะ
ไม่เอาช้อนมาเลยเลยไอ้สัตว์
ก็มันมีแค่ส้มอ่ะพี่พูดมากดิว่าเดี๋ยวขวานก็จะชิมเลือดอีกหรอก
ไม่ซ่อมมันทำไมเหี้ย เหรอ ไปข้างล่างดีกว่า
พี่ไปขโมยเตียงเอา
ไปข้างล่างไป
ไป
ข้างล่างไหน
ล่างนู่นน่ะล่างน้ำ
เฮ้ยพี่ไปตอนคืนเหรอ
เออเมื่อไหร่มันจะเช้าก็ไม่รู้ไอ้เชี่ยมันเล่นเป็นชั่วโมงอะ
เออ
เฮ้ยพี่
มีนักเดินทางใช่ไหม
พี่เราต้องเล่นอย่างใจเย็นดิวะ
เปิดไฟฉายด้วยนะเปิดไฟฉายด้วยนะทุกคน
อยากเจออยากเจอบิ๊กฟุตอะไรเงี้ยอยากเจอบิ๊กฟุตอ่ะ
เฮ้ย
อยากเจอบิ๊กฟุต
จาก Camping Simulator อยู่ดีๆก็เข้าสู่ Phasmophobia
<laughs>
เอาครับทุกคนวันนี้เป็นทริปในการเดินป่าตอนกลางคืน
ทำอาหาร
พี่ตามอยู่ตามอยู่
แป้งอยู่แคมป์แป้งคุยแชทกับสาวอยู่ปะปะปะ
ไม่ใช่ทำอาหารให้ทุก
ไอ้ไอ้บอมบอมปะ
ไป
บอมปะ
คนเนี่ย
ไปไป
พี่คิดว่าเราจะเจอหมีไหม
ไปพูดดิเฮ้ยเดี๋ยวคนดูก็รู้เลย
เฮ้ยแล้วเราจะเจอกระต่ายไหม
กระต่ายนี่ไงกระต่าย
เฮ้ยตาย
อูกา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 
อ๋อนี่มันแบบ
เป็นเชี่ยเลย
นี่มันลิงจากไอ้นี่นี่หว่าอะไรวะ Temple Run
ครับนี่
มนุษย์
นี่คือป่าสน
มนุษย์
ขอกินก่อน
ครับ
กูตีหน้ามึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ตัวเหี้ย
เฮ้ย
ทุกคนไปไหนกันแล้ว
ว้ายงูไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยงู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 
เหี้ย
ไอ้ไหนงูงูไอ้เชี่ยงูไอ้สัตว์นี่เป็นไงล่ะ
โยนโยนขวานไงวะ
เดียว
นี่กระต่ายโคตรเร็ว
โยนขวานไงอะ
ขี้ขวาไงพี่คุยยังขวาน
อันนี้เราไปไหนกันดีพี่
เราเขาทำเลยเปล่า
มนุษย์
ไม่รู้
เฮ้ย
ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วผม
ทิ้งทิ้ง
โอ้ย
พูดช้าคนโอ๊ยใคร
ทิ้งแป้ง
เฮ้ยสไลด์
ใครลื่น
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยสไลด์
สไลด์
ว้าว
โอ้โห
ไปไงเนี่ย
เหมือนคนลื่นอะไอ้เหี้ย
พี่พี่เบนซ์ด้านหน้ามี
ไปไงอ่ะ
เฮ้ย
กระเป๋า
พี่เห็นป้ายว่าข้างหน้า
อ๋อ
เออ
สไลด์
อะไรเนี่ย
มีกระเป๋าด้วยพี่
ถ้าจะมาแฮปแฮปแฮปอ่าเรียบร้อย
ชื่อ
นี่คืออะไร
มีกระเป๋าด้วยพี่
เฮ้ยมีเชือกมีเทป
ทำไมของมันเหมือนข้างบนเลยวะแล้วก็มี
บอกว่า
เออ
กับแก้ว
ระวังหมีนะอันนี้มันเป็นเขตหมีอ่ะ
เฮ้ยพี่เห็ด เก็บเห็ดไปกิน
ไม่เห็นมีหมีเลย
เฮ้ย พี่มีแคมป์ไฟด้วย
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่หมี
เฮ้ยโอ้เบียร์เบียร์ต้องเก็บ
เฮ้ยเก็บ
ไหนไหน
เก็บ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 
เฮ้ยอยู่ในตัวผมแล้วเยอะโอ้ยของ
โอ้โหมีเบียร์ด้วย
เชี่ย
เต็ม
เฮ้ยเชี่ย
พี่หมดเลยพี่หมดเลยโอเบียงเยอะกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขโมยขโมยขโมยหยิบหยิบหยิบอุ้ย
ก่อนกินก่อนกินในกระเป๋าก่อน
เฮ้ย
เบียร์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 ไอ้เชี่ย inventory full ไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้สิบสองเฮ้ยสิบสองขวดเลย
กระเดือกกระเดือก
เฮ้ย
หลอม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 
กระเดือก
แม่งไปไหนเนี่ย
โอ้
หนูหนูอยู่ที่เต็นท์นั่งปิ้งอาหารรอ
ต้องอึกเงิน
เฮ้ยพี่ตรงนี้มันจุดไฟได้ด้วย
มาลงมาเลยก็ได้เลี้ยวซ้ายมา
พี่แป้งดูใน map อะเราอยู่ตรงถ้ำอะพี่แป้งดูในแผนที่
ทำไมผมรู้สึกว่าคนที่จุดไฟตรงนี้ล่าสุดโดนหมีแดกไปแล้ว
เคฟอะ
เออว่ะ
มันไม่มีหัวกะโหลกคน
ไอ้โครงโครงกระดูกตรงนี้มันอาจจะเป็นไม่ใช่ของกวางก็ได้นะเว้ยมันอาจจะเป็นของคน
ไม่เห็นมีหมีเลย
ไหน
เออไหนหมีอะ
เออหมีอ่ะ
จานผมอยากมาดูหมีอะจาน
โอ้
โอ้เกมดีเกินไป
ยังไม่ทำหมีอะตอนเนี้ย
หมีหลับอยู่ถ้าหมีมาเรากระโดดใส่เลยแล้วเว้ย
เฮ้ยนี่มันเป็นที่มาของเขาหมีหายเปล่าวะถ้าเดินถ้าเดินไปทางซ้ายตรงนี้จะไปที่ตั้งแคมป์ที่สองไปดูปะ
แม่น้ำไงตกปลา
ไปดูตั้งแคมป์สองไงตั้งแคมป์สองมันยังไม่ใช่แม่น้ำเลยพี่
ไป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 
เราจะตกปลาไปให้หมีกินเผื่อจะขึ้นรูปหัวใจแล้ว
เอาละ
เออ
ก็
เลี้ยงหมี
เดี๋ยวนะอันนั้นก็ไม่ค้าแหละ
จะเลี้ยงเรา ใช่
ไม่ครับเฮียอะไรเลี้ยงหมีวะ
เฮ้ย
โอ้ตกปลาได้
อะไรเนี่ย
มีเบ็ดด้วยมีเบ็ดด้วย
แล้วโผล่ไปที่ไหนกันวะเนี่ย
มีเบ็ดฟรีอะ
เชี่ยถ้าลงไปกูจะตายปะ
เอ้ย
ไม่
ลงไม่ได้
เอ้ยใช้งี้นี่เองได้ตกปลาแล้ว
ตายพี่
มาไงวะ
เฮ้ย
วู้ฮู้
ตกปลาตอนกลางคืนไอ้เหี้ยไม่มีอะไรทำ
มันจะมีตรงพื้นนะพี่กดอีอ่ะ
เฮ้ยถ้าถ้าเรามองไปซ้ายมือข้างบนนั่นคือเต็นท์
มันกดนี้ไม่ได้
มันน่าจะเต็มอะผมว่า
เรา
<laughs> ชีชแล้วถ้ามองเราไปซ้ายบนแล้วเห็นตัวอะไรกำลังเผาเต้นเราอยู่ก็แปลว่าเราชิบหายละ
โอ้ ได้ปลาแล้วเอา
<laughs>
เฮ้ย
กระเป๋าเต็ม
เอาเต็ม
<laughs> เอากระเป๋าเต็มเหมือนกันไอ้เหี้ย
เฮ้ย เชี่ยเราเยอะเกินไป
ทิ้งอะไรดีวะ แม่งเอ๊ย ของที่ไร้ประโยชน์ที่สุด
ใครจะเอาก็เอาโยนให้
คือ คือไร้ประโยชน์ทุกอย่างยกเว้นเบียร์อะ
เออ
พี่เบนตกปลาหน่อย พี่เบนตกปลาหน่อย ตกปลาหน่อยพี่
เออมาช้านะเราอ่ะ
ตกไม่ได้อะมือเต็มอันนี้ไงตกแล้วละ
พี่มีอ๋อ โชว์การตกปลาของพี่หน่อย
เฮ้ย ไม่โดน
เงี้ยว
ตกปลาดีกว่า
มันไม่ยากอะไรวะมันก็หลอกไปใช่
เอ้ยตรงนั้นมันมีเรือเปล่า
สิ่งที่ยากคือกระเป๋าแม่งเต็มพี่
ข้าวอยู่น้ำ
ถ้ามันยากมันก็ไม่ใช่เกมผ่อนคลายเดี๋ยวพี่เรามาผ่อนคลายกันนะเว้ยพี่เบน
เฮ้ย
พี่พี่หนักขาพี่
เงี้ยว
เออ
<laughs>
มันมีอะไรปักตีนพี่อยู่อะ
เฮ้ย
เชี่ย
มันมีบางอย่างปักตีนพี่อยู่อะดูดิเดี๋ยวกูอยากได้ปลาอยากตกปลา
เบ็ดหาย
มีอีกปลาหนึ่งนะพี่ ไม่ได้อยู่ในน้ำด้วย
ไม่มีเบ็ดตกปลาหายจริงเลย
ปลาเหี้ยอะไร ไหนมึงพูดให้กูฟังดิไอ้สัตว์
<laughs> ปลาที่อยู่ในตู้กระจกไงพี่ มันไม่ได้อยู่ในน้ำ
อ๋อ
ในทะเล มันอยู่ในตู้กระจกไง
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเขาไปกันไหนหมดแล้วเนี่ย
เขาไปกันไหน
เขาไปกัน ไหน
เข้าไปเขาเขากันไหนปัน
<chuckles> เขาไปไหนไปไปพัน
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยว ๆ ความฝันผมอยากได้ปลาสักตัว แม่งตกไม่ได้เลย
เอ้ยกูได้ปลาอะไรเหี้ย
อุ้ยได้แล้ว
เฮ้ย ได้แล้ว
ปลาสีชมพู
ปลาโง่
ปลา ปลาอะไรวะ
ๆประยุทธ์
<chuckles> เดี๋ยว ๆ ๆ เฮ้ย
แก้วไม่แก้วไม่แก้ว
ไม่มีใครเล่นกูเล่นเองไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่คนนี้เขา เฮ้ย เขา เขายืนเล็งขวานใส่ใครหรือเปล่าเนี่ย
มึงมึงรู้ไหมว่าเขาเขายืนอย่างนั้นทำไมเพราะว่าเขาเริ่มเบื่อเกมเหี้ยนี่แล้วเว้ย
<laughs>
กูกำลังคิดว่าเกมมันกากจังวะไอ้สัส
<laughs> เขาเริ่มเบื่อเกมเหี้ยนี่แล้วกูรู้กูรู้กูดูเขาออก
เรายังจะเล่นอยู่ไหม
เฮ้ยเล่นดีเราจะสำรวจพื้นที่ไม่ครบเลยนะเว้ยพี่
กาก
ใช่
เออ
เราอยู่ตอนนี้ยังทันอยู่นะ
เรายังเหลือ
ไม่
แล้วจะแล้วจะเอาเกมอะไรพี่
เราเล่นได้อยู่เกมผ่อนคลายพี่พี่มาผ่อนผ่อนคลายดิวะ
เออ พี่รอที่จะอัดเกมนี้ไม่ใช่เหรอ?
เรามีเกมนะเราเปลี่ยนตอนนี้ยังทันนะ
พักร้อนไงพี่โอ้
เออ พี่บอกพี่อัดเกมนี้ไม่ใช่เหรอ?
โอ้ย
<laughs>
<laughs> อะไรวะน่ะ
เนี่ยผมก็ยัง enjoy กับการเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยมาเร็ว
ใช่พี่
enjoy เหี้ยอะไรเมื่อกี้กูเห็นมึงหาวอยู่
<laughs> ผมผมนอนน้อย
<laughs>
<chuckles>
ผมไม่ได้เบื่อผมนอนน้อย
เออ เออเขาเปลี่ยน
เราเปลี่ยนเกมไปไอ้เหี้ยมัน
เปลี่ยนเกมอะไรเราอัดมาก็ขนาดนี้แล้วพี่
คือพี่
มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
<chuckles> มันไม่มีอะไร
พี่ เรายังไม่ไม่ถึงแคมป์ที่ตั้งแคมป์ที่สองเลยนะเว้ย
เรายังไม่เจอหมีเลยพี่
เออยังไม่เจอหมีเลยนะ
เออเราเจอหมีก่อนก็ได้
เออยังไม่เจอ
เว้ย
พี่
หมีเลยเว้ยพี่
กูหาวมาสี่รอบแล้วไอ้เหี้ยอีกสองรอบนี่กูหลับอ่ะนะ
รอเจอหมีก่อนดิโห
เจอหมีก่อนพี่
เออ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม่อยากรู้หรอว่าหมีมันหายไปไหนอะ
คือ
อยู่ในปกเกมไอ้สัตว์นั่นแหละแค่มีใน
<laughs>
มีแค่ในปกเกมไอ้เหี้ย
อ๋อ
เรากลับใจยังทันนะเว้ยมัน
นี่ไง กลับใจอะไรพี่มันได้อยู่เนี่ย
แบบเล่นซ่อนแอบยังทันแล้วเว้ย
ซ่อนแอบอะไรเดี๋ยวก็เสียเวลาหาแมปอีกเดี๋ยวก็
เออ ซ่อนแอบซ่อนแอบ
คือ
แยกย้าย
ไม่เสียเวลาไอ้สัตว์มีเนี่ย
รับ
ถ้ามึงไปตอนเนี้ยมึงยังทันด้วยบอกเลย
พี่ <chuckles>
<laughs>
พี่รอที่จะมาพักร้อนไม่ใช่เหรอพี่
ไอ้เชี่ยเชี่ย
นี่เป็นเดือนเลยนะ
เออ
นี่เดือนเลยนะ
นี่เรารอการที่จะมาพักร้อนเป็นเดือนเลยนะเว้ยพี่
อืม
คือพี่เบนแม่งฉันมาทำอะไรที่นี่
ว้าว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนเกมก็ได้เปรตเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
ถ้าไม่อยากเล่นขนาดนั้น เปลี่ยนก็ได้
การพักร้อนของเรามันจบตรงนี้เหรอเนี่ย
โอ้ยแม่งเอ้ยยังสำรวจไม่หมดเลยอ่ะ
เออ
เรายังไม่เจอหมีเลย
ยังไม่เจอหมีเลย
เออ
วัดซิปข้างๆหูมึงนะเกมกากไอ้เหี้ย
อ่ะ
<laughs>
เอ
<laughs>
แย่มากครับ
อ
มันมีเหี้ยอะไรมึงทำมากูบอกแค่นั้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีเว้ยแค่เราสรรหาสรรหาทำอ่ะเอออย่างเช่นกูฆ่าทุกคนที่อยู่ในที่เนี่ยไอ้เคียฟ้ามาก่อนเลยมึงอ่ะไอ้สัตว์นี่พี่เบนพี่เบนพี่เบน
พักร้อนไงพี่ เอื้อ
<laughs> ไอ้กอนไอ้สัตว์นี่ไงเชี่ยใครอีกไหม
อ๋อ
อีหาผมไม่เจอเลย
ใครหนีไปแล้ว <laughs> ไม่เล่นเลยเกมเหี้ย
ผมสามารถ
<laughs>
เอื้อ
ลงเล่นเกมนี้ทำไม
ไอ้บอมไอ้สัตว์ หมัดกับกูไม่เหี้ยฮะ
เกมกาก
ฮะ หลบนี่ไอ้เหี้ยหลบหลบ
ไอ้เหี้ยเกมไม่หนุกจริงอ่ะ
เฮ้ย
หลบอ่าโอเคยอมแพ้
อืออือสักขวดหนึ่งสักขวดหนึ่ง
จังหวะนี้แหละ เผลออะไรเหี้ยเผลอ
เออ <laughs>
<laughs> ไปละเออเกมควยเลยเนี่ย